สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอิง บอกไว้แล้วว่าจะมาลงแบบสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องมาลงแบบสม่ำเสมอ ใช่ไหมคะทุกคน เป็นไงบ้างโรงเรียนใครจัดงานวันเด็กเราบ้างคะโอเคค่ะวันนี้วันศุกร์เนาะเราจะมาเปิดร้านซักผ้ากันทุกคน อันนี้เราเล่นมานานแล้วนะทุกคนเราเล่นมานานพอสมควรนะ คืออันนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของเรานะทุกคน เนี่ยพอเริ่มต้นมามันจะเป็นเครื่องซักผ้านี้ค่ะ ที่มันจะซักได้แค่5อันใช่ไหม เดี๋ยวจะสอนวิธีการเล่นก่อนเลยนะ ก็คือ มาอันดับแรกใช่ไหม เราจะต้องมาเก็บผ้า สมมุติว่าตะกร้าเราเก็บได้แค่5อันนะ ถ้าเราเริ่มแรกอะทุกคนมันจะเก็บได้แค่5อันใช่ไหม แล้วเราก็เอาเข้าไปซักในถังที่เป็นแบบนี้ นะคะ แต่ว่าอันนี้เราเล่นมานานแล้วนะทุกคน ซึ่งตะกร้าทุกคนเห็นตะกร้าตรงด้านล่างไหม ที่มันจะเขียนว่า 7/25 จริงๆมันใส่ได้25ใช่ไหม แต่ถ้าเริ่มเกมมาแรกๆจะไม่ได้ใส่ได้25นะทุกคน เราจะไอ้นี่ได้แค่5อันเท่านั้น แต่ว่าอันนี้เราไปอัปเกรดตะกร้ามาแล้วเราก็ไปอัปเกรดเครื่องซักผ้ามานะทุกคน เผื่อทุกคนสงสัยว่าทำไมเราต้องอัปเกรดเครื่องซักผ้า อัปเกรดเครื่องซักผ้าแล้วได้อะไร ก็คือถ้าเราอัปเกรดเครื่องซักผ้าใช่ไหมทุกคน มันก็จะสามารถได้ตังค์ที่เยอะขึ้น สมมุติว่าเครื่องซักผ้าเนี้ยมันขายได้แค่5บาทใช่ไหม เวลาเราซักเสื้อเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะกดตรงนี้ แล้วก็มาส่งเสื้อผ้าที่ตรงนี้ใช่ไหม กดไปเลย เราได้18เหรียญ ถ้าเริ่มต้นมาเราอาจจะได้แค่5เหรียญ 4เหรียญ อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าพอเราเล่นไปนานๆ เราก็จะมีตังค์ใช่ไหม อย่างตอนนี้อิงมีตังค์อยู่ประมาณ600กว่าบาทใช่ไหม อิงก็จะไปนี่เลย ไปที่ร้านค้า ร้านค้ามันจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงสี่แยกเลยนะคะ มาเลยตรงนี้ อ่ะ มันจะมีร้านที่เป็นเครื่องซักผ้าขึ้นมาอย่างนี้ อยู่ในกรอบวงกลมนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องซักผ้านะคะ ซึ่งตอนนี้อิงซื้อมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ราคาเครื่องละ480นะคะ ส่วนเครื่องนี้เนี่ย920 สามารถซักเสื้อผ้าได้ 9 อันเลยนะคะทุกคน โอ้ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งเครื่องซักผ้าของเราใหญ่ขึ้น ใช้ได้เยอะขึ้น ก็จะใช้เวลาในการซักอะเยอะขึ้นนะคะ ตอนแรกเราจะได้เป็นเครื่องซักผ้าฟรีมาใช่ไหม ก็คือเครื่องซักผ้าอันนี้ ซึ่งมัน ได้ตังค์แค่ไม่กี่บาทนั่นแหละทุกคน แต่ว่าถ้าเรามีตังค์แล้วเราก็มาซื้อได้อะเนี่ยเห็นไหมซึ่งตอนนี้อิงก็มาอยู่ที่ตรงนี้แหละกำลังจะซื้อเครื่องซักผ้าสีฟ้า ทุกคนเห็นคำว่าเครื่องซักผ้าไหมมันจะมีตะกร้าด้วยเราก็สามารถมาซื้อได้นะคะ นี่ตอนนี้อิงกำลังเก็บตังค์ซื้อตะกร้าสีเหลืองอยู่ซึ่งสามารถเก็บได้30อันเลยนะคะซึ่งอิงรู้สึกว่า อันนี้ work นะคะ ตอนนี้เรายังมีตังค์ไม่ครบทีนะยังคิดว่าจะเอาตังค์เนี่ยไปซื้อเครื่องซักผ้าก่อนนะทุกคนตะกร้าเดี๋ยวค่อยซื้อละกันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเก็บเสื้อผ้าก่อนนะคะลูกค้าไม่ค่อยมีเลยและมันจะมีลูกค้าที่โยนแบบเสื้อผ้าที่เป็นสีประกายมาเป็นสีทองแล้วก็สีขาว ถ้าเจอให้รีบกดเลยนะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยจะชอบแย่งกันมากเรื่องผ้าแบบเนี้ยเพราะว่า มันแบบได้เงินเยอะทุกคนมันได้เงินเยอะมากเขาก็เลยจะนี่เห็นไหมพอเปิดมาครั้งแรกอาจจะได้แบบนี้เหมือนนักเก็ตแมนเลยทุกคน เราจะได้เครื่องซักผ้าแค่อันเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆเราจะเหมือนกับคนนี้เลยค่ะทุกคนนี่ทุกคน เครื่องซักผ้าเขาคือแบบสวยมากทุกคนสวยแบบสวยสุดๆเลยนะแต่เครื่องซักผ้าเราก็ดูเก๋ๆดีนะทุกคนอารมณ์แบบมินิมอลนิดนึงว่าไป อันนี้นะคะเราก็ เก็บเสื้อผ้าได้ประมาณนี้ตะกร้าเราเต็มแล้วเราก็จะมาขายมาดูกันว่าเราเก็บมาขาย25ชิ้นเราได้เท่าไหร่ ได้123เลยทุกคนเห็นไหมแล้วเราจริงๆเราจะซื้อแบบนี้ก็ได้ซื้อเครื่องซักผ้าอันเก่าๆมาก่อนซื้อ ให้เต็มแถบไปเลยแล้วพอเราได้ตังค์เยอะๆพอที่จะซื้อเครื่องซักผ้าเลเวล2ก็เอาซื้อเลเวล2ให้เต็มทุกแถบก็ได้แบบนั้นก็ได้เหมือนกันทุกคน อ่ะ ตอนนี้ตังเราครบแล้วนะทุกคนน่าจะครบแล้วน่าจะซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ได้แล้วนะที่เป็นสีฟ้าๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะซื้อได้จริงหรือเปล่า นี่เข้ามาที่ร้านนี้เลยนะคะ ตึ๊บ นี่ค่ะทุกคนเราซื้อได้แล้วนะคะซื้อไปเลยสำเร็จ ทุกคนนี่เครื่องซักผ้าของคนเมื่อกี้นี่ ลายทหารแล้วก็ดูดีทุกคนโอ้โหราคาโคตรแพงอะเกือบหมื่นเลยนะ ส่วนเครื่องซักผ้าที่ดีที่สุดนะคะ อันเนี้ยมันยังเป็นเครื่องซักผ้าใช้ปกติทุกคน อันนี้มันคุ้นๆไหมอันนี้มันเหมือนเครื่องซักผ้าอันแรกที่ได้แต่มันขนาดใหญ่กว่าทุกคน ดูดิมันขนาดใหญ่กว่านะคะ นี่ ดูดิ ดูดิขนาดมันใหญ่กว่าเนาะ โอ้โห มีใหญ่ขึ้นมาอีกทุกคน XXXL เลยนะทุกคน ไซส์ใหญ่มากเมื่อกี้ ไซส์แรกคือไซส์ธรรมดา ไซส์ที่สองคือไซส์ XL อันนี้คือ XXXL เลยทุกคน หูใหญ่เกินไปป่ะ ใหญ่เกิน โอ้โห XXXL โคตรใหญ่ไซส์นี้ ทุกคน ไซส์ใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่คือเครื่องซักผ้าที่แพงที่สุดคือไซส์ XXXL นะคะหูผลิตได้100เลยแล้วคือเครื่องซักผ้าเท่มากแต่มันราคาแบบหูร้อยเขาเรียกว่าร้อยเท่าไหร่อะ100 ล้านได้ไหมทุกคนเมื่อกี้มองไม่ทันนะตัวอะไรอะ ตัวทีไหม แต่ไม่เป็นไรเราได้เครื่องซักผ้าใหม่แล้วเราจะเอาไปติดไว้เลยนะคะโอ้ แชทอะไรเนี่ยมาเยอะแยะจังเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ขอวางเครื่องซักผ้าใหม่แป๊บหนึ่งคลิปนี้เป้าหมายสำเร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะตั้งไว้ที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องซักผ้านี้ตั้งไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ได้ประมาณนี้เลยเห็นไหม อันนี้มันผลิตได้5อันเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าแค่ว่าอันนี้มันจะเร็วกว่าได้ เงินเยอะกว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่มีสนิมด้วย ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับการเล่นเกมจำลองการซักรีด ถ้าทุกคนชอบก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ให้ได้เหมือนกันนะทุกคนก็ขอบคุณมากๆเลยถ้าคลิปหน้าเรามีโอกาสได้เล่นโกโกวาเกมสควิดเกมเราน่าจะมาเล่นกระโดดกระจกทุกคนรู้จักไอ้นี้ไหมเกมที่มันจะเป็นกระจกแล้วเราต้องสุ่มอ่ะทุกคนว่าเราจะไปฝั่งไหน ถ้าเกิดอยากให้เล่นก็คอมเมนต์มาเราไลค์ต้องถึง10ไลค์นะอยากจะเล่นให้ดู โอเคค่ะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย